วันนี้จะมาเรียนเรื่อง arcsin arccos แล้วก็ arctan ตรงนี้มีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่งตรงนี้มุมเซตาคำถามแรกครับ sin เซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ น้องบอกง่ายมากเลย sin คือข้ามส่วนฉากเริ่มเลยครับ ข้ามคือเท่าไหร่ครับ ข้ามคือ แปด หารด้วยฉากคือ สิบสอง ได้ละ sin เซตาเท่ากับแปดส่วนสิบสอง ต่อมาคำถามครับ ถ้าพี่อยากรู้ว่ามุมเซตาตรงนี้มีค่ากี่องศาตอบได้ไหม sin ของมุมอะไรได้แปดส่วนสิบสองครับ คำตอบคือไม่รู้นั่นเองเนาะ ถ้าไม่รู้ทำยังไงครับ ก็วิธีการง่ายๆให้ทำแบบนี้ครับ เราอยากจะหามุมเซตาเนี่ย เราต้องพยายามทำให้ฝั่งซ้ายของสมการเนี่ยเหลือเซตาอย่างเดียว ดังนั้นเราต้องกำจัดไซน์ตัวนี้ทิ้ง วิธีการกำจัดให้มองง่ายๆแบบนี้ครับ ว่าให้เราย้ายมันไปทางด้านขวา ฝั่งซ้ายมันก็จะเหลือเซตาอย่างเดียวได้เซตาเท่ากับเนี่ยพอย้ายไซน์ไปทางด้านขวาให้เราจำว่ามันจะมีเลขยกกำลังลบหนึ่งติดเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ นะ ทีนี้ทางด้านขวามันเหลืออะไรเราก็ก๊อปลงมาแบบนี้ครับนะ ก็จะได้แล้วครับว่าไซน์ว่าเซตามีค่าเท่ากับไซน์กำลังลบหนึ่งของแปดส่วนสิบสองไอ้เจ้าไซน์กำลังลบหนึ่งเนี่ยทางคณิตศาสตร์เราอ่านมันว่า arcsin นั่นเอง ดังนั้นตอบครับเซตามีค่าเท่ากับ arcsin ของแปดส่วนสิบสอง แต่ถ้าใครต้องการอยากจะรู้ว่ามันมีค่ามุมเป็นกี่องศาเนี่ยไม่ต้องการติดอยู่ในรูปของ arcsin ให้น้องกดเครื่องคิดเลขครับ กดเครื่องคิดเลขไปเลยก็จะออกมามีค่าประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดแปด องศานั่นเอง ใครสนใจเรียนพิเศษกับพี่ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางของ Yuzututor นะครับ อ่ะ ต่อมามาดูโจทย์ข้อถัดไป ลองหาสิครับมุมเซตาตรงนี้มีค่าเท่ากับกี่องศา ทำไงดี โจทย์ข้อนี้เรารู้ด้านตรงข้ามมุมกับด้านชิดมุมดังนั้นก็จะใช้ tan แล้วกันนะ tan เซตามีค่าเท่าไหร่ tan เท่ากับข้ามส่วนชิดข้ามคือ ศูนย์จุดเจ็ด หารด้วยชิดคือหนึ่งนะนะ ศูนย์จุดเจ็ด หารหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง ต่อมาอยากจะหามุมเซตาตรงนี้ทำยังไงครับ เราก็ทำให้ฝั่งซ้ายของสมการเหลือแต่เซตาอย่างเดียวเราก็ต้องกำจัด tan ทิ้ง กำจัดยังไงล่ะก็ย้ายมันมาทางด้านขวานะ ฝั่งซ้ายก็จะเหลือแต่เซตาอย่างเดียวได้เซตาเท่ากับ tan เวลาย้ายมาทางด้านขวาก็เพิ่มเลขกำลังลบหนึ่งขึ้นไปข้างบนแบบนี้ครับ ทางด้านขวาของสมการเหลืออะไรก็ก๊อปลงมาแบบนี้ ตอบครับเซตามีค่าเท่ากับ tan กำลังลบหนึ่งของ ศูนย์จุดเจ็ด tan กำลังลบหนึ่งนะก็อ่านได้ว่า arctan นะครับ ดังนั้นตอบเซตามีค่าเท่ากับ arctan ของ ศูนย์จุดเจ็ด แต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามุมมันมีค่ากี่องศาเราต้องกดเครื่องคิดเลขนะ พอกดออกมาก็จะได้เซตามีค่าประมาณ สามสิบสี่จุดเก้า องศานั่นเอง